สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ในช่อง Kulyada Love Tarot วันนี้หน่อยได้ไพ่ใหม่มานะคะ ยังไม่เคยใช้เลย จะมาประเดิมวันนี้ <laughs> นะคะ ได้แกะไว้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เคยได้ใช้ในการอ่านนะคะ อ่านไพ่ทำช่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็ไปหาดูนะทุกคนนะคะ น่าจะยังมีเห็นกันอยู่นะคะ มีคู่มือให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นบอกสัญลักษณ์ต่างๆในไพ่ ความหมายแปลว่าอะไรอะไรเงี้ย ของกินแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ อะไรพวกเนี้ย การเห็นคุณค่าในตัวเองนะ พลังงานอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า โอ้โห น่ารักเนาะ The World <laughs> ข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดของเขา โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว เรามาเปิดไพ่ใหม่กันดีกว่า หัวข้อวันนี้คืออะไรดี ให้ไพ่บอกเล่าแล้วกันเนาะ ไพ่ใหม่หน่อยก็ยังไม่รู้ว่าหน่อยจะอ่านไปในทิศทางไหน เอาเป็นให้ไพ่บอกเล่านะคะ ขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอให้การเปิดไพ่ออกมาเป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ สื่อสารออกมาได้อย่างถูกต้องนะคะ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็น้อมรับไป ส่วนอันไหนที่รู้สึกว่ายังไม่ใช่ยังไม่โอเคก็เลื่อนผ่านนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกัน กดติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนบางทีมันอาจจะยังไม่มีการเราอาจจะไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนมีคลิปใหม่กดติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนกับพอมีคลิปใหม่ๆมาเพื่อนๆก็จะได้รับฟังแบบอย่างรวดเร็วไม่ตกหล่นนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะกำลังใจที่ส่งกันมาเป็นคอมเมนต์ก็ดีนะคะกำลังใจจากการกด Super Thanks นะคะข้างล่างนะคะ หรือว่าค่าขนมหลังไมค์ก็ดี หรือว่าคนที่หรือแม้แต่กระทั่งคนที่ติดต่อมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งหน่อยบอกก่อนเลยว่าดูดวงส่วนตัวเนี่ยหน่อยรับแบบได้น้อยมากนะคะ ใครที่รอได้นะคะ ก็ลองติดต่อมาสอบถามคิวกันดู เพราะว่าหน่อยมีงานประจำนะคะ แล้วก็ภารกิจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทางโลกที่ยังต้องได้ทำอยู่นะคะ เอาเป็นว่ายังไงก็ใครอยากติดต่อนะคะ ขอดูดวงส่วนตัวก็ลองทักมาตามรายละเอียดนะคะ หน่อยก็จะมีคิวให้บอกวันเวลาให้ ถ้าใครรู้สึกว่าโอเค รับได้พร้อมในวันนั้นก็นะคะ ก็ค่อยได้ดูนะคะ บุญสัมพันธ์เราจึงได้พบได้เจอกันนะคะ โอเคอ่ะมาดู หน่อยขอดูพลังงานนะคะของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนดีกว่านะคะ หน่อยชอบไพ่ล่างสุด ล่างสุดพลังงาน โอ้โห <laughs> ได้แล้วแฟน คุณเนี่ยนะคะ Two of Swords หน่อยมีความรู้สึกว่าไพ่สำรับเนี้ยพลังงานแบบ ชัดเจนมากเลยอ่ะ คุณคือศิรานี คุณคือนักให้คำปรึกษา คุณคือคนที่สามารถที่จะ ปลดเปลื้อง หรือว่าสามารถที่จะ ทำให้คนรอบข้างเนี่ยนะคะ ได้ใช้องค์ความรู้ของคุณหรือว่าได้ใช้นะคะสิ่งที่คุณพยายามสื่อสารพยายามปฏิบัติ หรือสิ่งที่คุณ สื่อสารออกมาทั้งในเรื่องของทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ดี หรือคำพูดก็ดีนะคะ หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของคุณเนี่ยมันทำให้ใครหลายๆคนนะคะที่คอยแอบคอยส่องคอยมองคอยดูความสำเร็จของคุณอยู่ สามารถที่จะนำสิ่งที่คุณสื่อสารออกมาเนี่ย เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะสองดาบอันนี้นะคะ อันนี้เป็น Hierophant Hierophant ก็คือพระสังฆราชเนาะแต่ว่าไพ่สำรับนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้หญิงนะคะไพ่หน้าไพ่จะเป็นผู้หญิง แต่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามานะคะรับชมรับฟังคลิปนี้หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่าคุณเนี่ยคือคนที่จะสามารถที่จะใช้คำพูด ใช้การสื่อสารนะคะเป็นเหมือนกับกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้คนอื่นๆ เขาได้รับประโยชน์จากสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปนะคะเพราะว่าสองดาบดาบเนี่ยมันเป็น ในเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาได้ แต่คุณเห็นอะไรนี่ไหม เหมือนมีคนที่เขาแบบมาขอคำปรึกษา มีคนที่คอยให้ความเคารพ หรือว่าเป็นคนที่เขาเหมือนกับแบบเขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองมากๆเลยนะคะ คุณรู้ไหมคะ เพราะคุณเป็นคนที่เหมือนกับทุกวันนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงไม่รู้ แต่ทุกวันนี้คุณมีจุดยืนที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่สามารถที่จะ ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่มีคุณค่าทั้งกับตัวเองแล้วก็กับคนอื่นๆนะคะ คุณมีความเชื่อความศรัทธาแบบแรงกล้า คุณมีองค์ความรู้ คุณมีความ เชื่อทั้งในเรื่องของตัวของตัวเอง องค์ครูครูบาอาจารย์ภายใน ณ เวลาเนี้ยนะคะ คุณเหมือนกับคนที่มีพลังภายในอันแข็งแกร่ง พร้อมที่จะเปล่งประกาย คุณเป็นคนที่เหมือนกับเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้คนอื่นๆ สามารถที่จะปลดล็อก กับปัญหาต่างๆ ที่เขาพบเขาเจอได้ด้วยการสื่อสาร ด้วยการทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ด้วยการที่คุณเพียรพยายามนะคะ ทำให้เขาได้รับได้รู้น่ะหน่อยเชื่อแน่ว่าหลังจากนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ให้ไพ่บอกเล่าในครั้งนี้หน่อยรู้สึกว่าหลังจากนี้คุณจะมีภารกิจสำคัญในการที่จะเป็นเหมือนกับคนส่งสารสื่อสารนะคะอาจจะเป็นเหมือนหน่อยก็ได้นะที่เหมือนกับเป็นคนที่เรียนรู้อะไรมาแล้วอยากที่จะต่อยอดโดยการที่นำองค์ความรู้ไปเผยแพร่นำประสบการณ์ของตัวเองไปเผยแพร่หรือนำเอาสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้มาประสบพบเจอมาเนี่ยที่ได้สั่งสมมาทั้งในเรื่องของทางโลกและทางธรรมก็ดีนะคะไปต่อยอดนะคะเผยแพร่เห็นไหมคะมือคุณผายออกไปคุณพร้อมที่จะเป็นผู้ให้คุณพร้อมที่จะเป็นคนที่ไขปริศนานะคะเพราะว่าคุณมีกุญแจที่แขวนอยู่ในมือเนี่ยแล้วมันเป็นกุญแจหลายดอกด้วยนั่นแสดงว่าหลังจากนี้คุณจะสามารถที่จะเป็นผู้ที่ไขชะตาชีวิตหรือเป็นเหมือนกับจิ๊กซอว์สำคัญที่จะทำให้คนอื่นๆเขา ทำเป็นตัว ทำตามอย่าง หรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะพลังงานมาล้นจนไหนพูดผิดพูดถูกเลยอะพลังงานหนักอึ้งมาก ไฮโรแฟนต์สำหรับนี้คือแบบเฉิดฉาย อุดมสมบูรณ์ abundant นะคะเป็นอะไรที่เหมือนกับดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆแล้วคนที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่ก็คือคนที่เขามีความเชื่อมีความศรัทธาและเห็นคุณเป็นเหมือนกับคนที่สามารถที่จะปลดเปลื้องอะไรบางอย่างกับคุณได้กับเขาได้นะคะซึ่งสองดาบเนี่ยคุณอาจจะต้องได้พบเจอนะคะคนที่เข้ามาในลักษณะที่อาจจะยังมืดมิด มืดมนหนทางนะคะซึ่งคนคุณนี่แหละนะคะที่จะเป็นคนทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะ หาความสว่างหาทางออกนะคะกับสิ่งที่เขากำลังมืดมนมืดมิดอยู่ได้อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะหากคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนนี้คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะให้คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะเผื่อแผ่คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะมีความเมตตาคุณเป็นคนที่มีความเมตตากรุณาคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะให้โดยที่ไม่หวังผลเพราะคุณรู้สึกว่าความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาน่ะมันสอนให้คุณรู้แล้วว่ากว่าจะผ่านมาได้จนถึงจุดนี้มันเหนื่อยเหลือเกินนะคะมันหนักเหลือเกินเพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนรุ่นหลังคนอื่นๆที่ดำเนินรอยตามได้อะคุณก็สามารถที่จะคุณก็พร้อมที่จะให้ ไม่มากก็น้อย นะคะหน่อยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องไปลงแรงหรือลงทุนหรือว่าต้องจ่ายอะไรนะคะแต่หน่อยมองเห็นมันเป็นในเรื่องของคำพูดในองค์ความรู้ในประสบการณ์ในความเชี่ยวชาญนะคะที่สามารถที่จะให้คนอื่นๆได้ คนทุกคนมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันค่ะ แต่คนที่เข้ามารับฟังมารับชมคลิปนี้หน่อยเชื่อแน่ว่ากึ่งหนึ่งคือคนที่เดินมาในเส้นทางของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะกลายเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน การได้เรียนรู้ในเรื่องของสายจิตวิญญาณ พลังงานดึงดูดนะคะ หรือว่าในเรื่องของ สำหรับพวก ชาวแสงต่างๆอย่างเงี้ย เมื่อคุณอยู่ในจุดที่คุณมีองค์ความรู้มากมาย คุณก็พร้อมที่จะให้ นะคะให้กับคนอื่นๆนะคะ เดี๋ยวหน่อยขอหน่อยยังค้างคาใจนิดนึง หน่อยยังรู้สึกว่าหน่อยอยากได้ความกระจ่างในเรื่องของสองดาบตรงนี้อยู่ ขออีกนิดนึงนะคะ รู้สึกยังไม่อันนี้ โอ้โห สองดาบ เพราะคุณเป็นราชาดาบค่ะ เห็นไหม ราชาดาบคือคนที่ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา คนที่มีจุด คนที่นิ่งแล้วอะค่ะ นะคะ คนที่นิ่งแล้ว คนที่พบเจอเรื่องราวอะไรมามากมาย คนที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ด้วยตัวของคุณเอง ด้วยองค์ความรู้ ด้วยประสบการณ์ ด้วยองค์ครูครูบาอาจารย์ ด้วยความเชื่อมั่น ด้วยศักยภาพ ด้วยศรัทธาของตัวเอง คุณเป็นราชา คุณเป็นราชาที่พร้อมที่จะให้นะคะ กับคนอื่นๆ เห็นไหม เนี่ยมาการันตีหน่อยว่ามันเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือคนในเรื่องของการเป็นผู้ให้ เพราะราชาถึงจะเกิดมาใน ตำแหน่งที่สูงขนาดไหน แต่ว่าเขาไม่เคยทอดทิ้งคนที่อยู่เบื้องหลัง เขาไม่เคยทอดทิ้งคนที่เห็นเขาเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ ใครมาขอความช่วยเหลือการเป็นราชาสุดท้ายก็ต้องได้ช่วยเหลือคนเหล่านั้นนะคะ อยู่แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม มาการันตีไพ่เนี่ยโหไพ่เป็นอะไรที่แบบ ตอบได้ขั้นสุด เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจนในเรื่องของสองดาบ ว่าสิ่งที่หน่อยพูดไปว่าคุณจะต้องได้กลายเป็นคนที่นะคะ ให้ข้อมูลให้ความรู้เพื่อที่จะให้บางคนที่เขาลวนเลลังเลในเส้นทางไปในทิศทางที่ถูกต้องใช่หรือไม่ พอเปิดออกมาเป็นคิงค่ะ ฟันธงเลยแน่นอนใช่แน่นอน 100% อ่ะมาดูกันต่อว่าภารกิจของคุณหลังจากนี้นะคะ ให้ไพ่บอกเล่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สับง่ายแล้วก็กระดาษไม่อ่อนเกินไปด้วยค่ะทุกคน นะคะ หลังไพ่ก็สวยเป็นเหลื่อมๆสีม่วงๆดำๆโอ้โห ภารกิจของคุณหลังจากนี้ คุณเป็นคนที่มี passion คุณเป็นคนที่ทำอะไรด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วคุณก็มีเหมือนกับเครื่องมือ เหมือนมียานพาหนะคู่ใจ เหมือนมีกัลยาณมิตร เหมือนมีองค์ครูครูบาอาจารย์พลังงานคุณอัดแน่นมากๆ หน่อยเชื่อแน่ว่าเส้นทางสายนี้ เส้นทางแห่งการเป็นผู้นำ เส้นทางแห่งการเป็นผู้ให้ เส้นทางแห่งการเป็นผู้ที่ มีความเสียสละในอะไรหลาย ๆ อย่างนะมันทำให้คุณกลายเป็นคนที่รู้สึกว่ามีพลังในตัวเองที่ล้นเหลือมาก ๆ เลย นะคะล้นเหลือที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ เด็ดเดี่ยว ชัดเจน มีเป้าหมายในชีวิตอย่างแข็งแกร่ง นะคะ Knight of Swords แต่ว่ามันจะมีปมบางอย่างเดี๋ยวหน่อยขอขยาย Knight of Swords มีปมอะไรที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณยังติดค้างหน่อยขอขยายนะคะ เพราะทุกๆเส้นทางมันก็ต้องมีเรื่องอุปสรรคปัญหาเข้ามา แต่หน่อยเห็นว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่มันติดค้างอยู่ภายในใจของคุณคือเรื่องอะไรคะ อ๋อ หน่อยรู้ละ บางคน นะคะ มีภารกิจทางโลก หรือว่าสิ่งที่ต้องได้รับผิดชอบ ปมก็คือยังอาจจะยังไม่หลุดพ้นจากสิ่งที่คุณต้องได้ทำ ต้องได้ใช้ชีวิตอยู่นะคะ มันอาจจะมีความไม่ได้อิสระ 100% ทุกคนมีภารกิจมีสิ่งที่ต้องได้รับผิดชอบค่ะ หน่อยมีความรู้สึกว่าภายในใจของคุณนะคะ คืออยากที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้า อยากที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นมากมาย อยากที่จะเป็นเหมือนเป็นผู้ให้ แต่ว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณยังเหมือนกับมีสิ่งที่ ทำให้คุณยังไปไม่ได้แบบ 100% เลยก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของเวลา ในเรื่องของความอิสระในชีวิต เพราะอย่างที่หน่อยบอกนะคะ คุณยังมีสิ่งที่ต้องได้รับผิดชอบในชีวิตของคุณอยู่ ไม่ใช่แค่ออกมาทำภารกิจเพื่อช่วยคนอื่นนะ แต่คุณยังมีภารกิจทางโลกของตัวเองที่ยังต้องได้ทำไปควบคู่กันไปนะคะอ๋อไหนเข้าใจละทำไมถึงกลายเป็นสองดาบอีกในหนึ่งก็คือภารกิจทั้งของตัวเองและภารกิจที่ตัวเองต้องได้รับภาระเนาะภารกิจคำว่าภารกิจมันก็คือภาระเป็นกิจที่มันเป็นภาระที่เราต้อง สะสางเราต้องทำเราต้อง ทุ่มเทให้กับมัน เพราะฉะนั้น <laughs> สองดาบที่ออกมาเลยก็คือทั้งในเรื่องของตัวเองแล้วก็ในเรื่องของการเป็นผู้ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ แต่คุณมีความเป็นคนที่หัวดื้อพอสมควรนะ ถ้าตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้วอะนะคะ คุณจะทำแบบอย่างชัดเจนเลย บางคนก็อาจจะเป็น คนที่ให้ความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของ เป็นเสาหลักอะค่ะ เนี่ยคือสิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณยังไม่สามารถที่จะทอดทิ้งหรือว่าปล่อยไปได้ มันเป็นในเรื่องของภารกิจทางโลกของคุณ การที่คุณอันยังอาจจะต้องเป็นคนที่นะคะ หัวเรือสำคัญในครอบครัวนะคะ ให้กับองค์กร หรืออาจคุณจะมีภาระที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นสัญญาบางคนก็อาจจะเป็นข้าราชการ เป็นคนที่ทำงานในองค์กรที่มีสัญญา มีภารกิจที่คุณไม่สามารถที่จะนะคะ ทำในเส้นทางนี้ได้แบบ 100% เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณนะคะควรที่จะโฟกัสนะคะ สิ่งที่คุณควรที่จะทำเลยก็คือการปรับสมดุลให้กับตัวเอง การที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้ที่นะคะมีภารกิจในด้านของการ สายจิตวิญญาณก็ดี การปฏิบัติก็ดี ทางธรรมก็ดี แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำเลยก็คือทางโลกที่คุณยังละไม่ได้ ที่คุณยังต้องเหมือนกับ นะคะถ่วงดุลนะคะ การถือสิ่งสองสิ่งที่มีน้ำหนัก ที่น้ำหนักเท่าเทียมกัน มันจะทำให้เราสามารถที่จะถ่วงดุลชีวิตได้ แต่ถ้าหากคุณทำด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปลงมากเกินไปลงเยอะเกินไป มันก็เหมือนกับตาชั่งที่ข้างหนึ่งนะคะ เป็น 10 กิโลข้างหนึ่งเป็น 1 กิโล ยังไงมันชีวิตของคุณมันก็ไม่มีความสมดุลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกเล่าองค์ครูครูบาอาจารย์อยากจะบอกเลยก็คือเขาเชื่อมั่นในตัวของคุณ เขาเชื่อว่าคุณมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นทั้งคนที่พาตัวเองเดินทางไปในเส้นทางสายนี้ได้อย่างมีความมุ่งมั่น และที่สำคัญเลยก็คือคุณ สามารถที่จะพาคนรอบข้าง พาคนที่คุณต้องได้เป็นคนที่คอยดูแลเกื้อหนุน นะคะ อุปถัมภ์ หรือว่าช่วยเหลือเขาอยู่เนี่ย สามารถที่จะเดินไปถึงฝั่งได้ เส้นทางสายนี้หน่อยจะบอกว่าบางทีเนี่ยนะคะ กว่าจะหาจุดกึ่งกลางได้เจอมันค่อนข้างเหนื่อย แต่คุณจงเชื่อในลมใต้ปีกของคุณค่ะ ลมใต้ปีกก็คือองค์ครูครูบาอาจารย์ คุณความดี บุญบารมีที่คุณสั่งสมอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหน หากคุณมีลมใต้ปีกที่แข็งแรง คุณจะไม่ตกลงมาแน่นอนค่ะ เพราะเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้มันยังต้องได้ไป ไปอีกไกล ขอให้คุณจงยึดมั่น เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง แล้ววันหนึ่งอ่ะ การที่คุณทำได้ในสองอย่างในเวลาเดียวกัน และสามารถที่จะปรับ balance ปรับสมดุล สามารถที่จะหาจุดกึ่งกลางของชีวิตของคุณได้เมื่อไหร่อ่ะ คุณจะรู้สึกขอบคุณตัวเองที่ในวันนั้นนะคะ มีความแข็งแกร่ง มีความเข้มแข็งที่ไม่ยอมทิ้งอะไรบางอย่างในระหว่างทางนะคะ ใต้สำรับเห็นไหม ไปให้สุดค่ะ ไปให้สุด เพราะเส้นทางสายนี้ยังอีกยาวไกล คุณยังต้องได้ใช้ความพยายาม การสะสมประสบการณ์ ได้ใช้กำลังเรี่ยวแรง ได้ใช้ความเชื่อมั่นของตัวเองในการที่จะพาข้ามน้ำ ข้ามทะเล ข้ามอุปสรรค ไปสู่โลกใบใหม่ ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ นะคะ ที่เต็มไปด้วยความสุขที่แท้จริงของคุณ หน่อยเชื่อแน่ว่าเมื่อถึงจังหวะเวลาหนึ่งอะค่ะ มันจะมีช่วงที่แบบมันเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเส้นทางที่คุณเลือกเดินนะคะ มันก็เลยขึ้นสองดาบขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยก็คือ ถ้าวันหนึ่งคุณเดินมาอยู่ในจุดที่คุณต้องได้เลือก ขอให้จงเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณพร้อมที่จะมีมันเข้ามาในชีวิต นะคะ การที่จะเป็นคนที่สามารถเดินในเส้นทางสายนี้ได้ เดินในเส้นทางที่ทางโลกไม่ให้ช้ำทางธรรมไม่ให้ขุ่น หรืออาจจะเดินในเส้นทางที่คุณต้องได้ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่าง คือมีสองอย่างในชีวิตนะคะ ถ้าคุณต้องได้เลือก ขอให้คุณจงเลือกสองสิ่งที่คุณจะรู้สึกว่าจะอยู่กับมันได้เป็นระยะเวลายาวนานนะคะ เพราะว่าหากสองด้านสองอย่างมันมีความ balance กันแล้วอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ นะคะ ไปได้ไกล แล้วก็มี ความเป็นเหมือนกับ หยินหยางมีอิสระนะคะ มากยิ่งขึ้น มันไม่ถ่วงกันมากเกินไปอ่ะ มันมีความสมดุล มันมีความ balance มันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชัดเจนในตัวเองนะคะ ในเส้นทางมันอาจจะมีความเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง แต่คุณก็โชคดีที่คุณนะคะ ยังมีใครที่เหมือนกับอยู่ในเส้นทางแห่งความท้อแท้นี้ คุณก็ยังมีกัลยาณมิตร มีเพื่อน มีครอบครัว หรือบางคนก็อาจมีคู่ชีวิตที่พร้อมที่จะเดินเคียงคู่กันไป บางคนได้พบได้เจอคู่บุญ คู่ทางสายจิตวิญญาณ คู่ภารกิจที่เหมือนจะพา นะคะจับมือเคียงข้างพากันไปในเส้นทางสายนี้ ข้อดีของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะคะเด็กถือดาบเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหัวดื้อเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะหัวชนฝานิดนึงหากเป็นสิ่งไหนที่คุณคิดอยากที่จะทำแล้วถึงแม้คนรอบข้างบางคนเขาจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกแต่คุณก็ยังเชื่อมั่นว่าฉันสามารถที่จะทำได้เนี่ยคือสิ่งที่ดีสำหรับเด็กถือดาบคือคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแน่วแน่มันก็มีทั้งสองด้านเนาะเหรียญมีสองด้านการที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากหรือว่ามีความหัวดื้อมากเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราสะดุดล้มได้เพราะฉะนั้นขอให้คุณจงปรับ balance ขอให้คุณจงดำเนินไปด้วยความนิ่งด้วยความศรัทธาด้วยความ smooth ปล่อยให้มันค่อยๆเป็นไปในเส้นทางสายนี้เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นทั้ง The Hierophant แล้วก็เป็น King ถือดาบเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเส้นทางสายนี้ของคุณนะคะมันจะเป็นไปอย่างไรมันอยู่ที่ตัวของคุณเป็นคนปรับ balance ให้กับตัวเองนะคะ หน่อยเชื่อแน่ว่าหากคุณเดินมาในเส้นทางสายนี้แล้วอ่ะสักวันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่กล้าที่จะเดินออกมากล้าที่จะตัดสินใจทำในสิ่งที่คนอื่นๆเขายังไม่ค่อยทำกันนะคะ การที่ไปในเส้นทางที่มันยังไม่มีเพื่อนร่วมทางมากมายหรือว่าไม่มีคนที่เข้าใจมากมายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากนะคะทุกคน แต่คุณจงเชื่อในศักยภาพของตัวเองหน่อยเป็นกำลังใจให้มากๆเลยเพราะตัวตนของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ชั้นยอดนะคะ The Hierophant นะคะชั้นสูงเลยที่อยู่กับคุณนะคะรายล้อมไปด้วยดอกบัวความเชื่อความศรัทธาสติปัญญานะคะขั้นสุดชุดสีแดงคืออำนาจบารมีนะคะแล้วคุณก็พร้อมนะคะที่จะผายมือพร้อมที่จะให้คนอื่นๆยิ่งให้ยิ่งได้คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ นะคะเอาเป็นว่าใครที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายนี้ขอให้พิมพ์คำว่า เชื่อมั่นและศรัทธาเนาะ อันเนี้ยเห็นไหมคะความเชื่อมั่นและศรัทธาจะนำพาคุณไปสู่นะคะจุดที่คุณได้นั่งมองดูคนอื่นๆด้วยความภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งคุณอาจจะเป็นนะคะเศษเสี้ยวเล็กๆนะคะที่จะได้ช่วยผู้คนให้สามารถที่จะใช้ชีวิตสามารถที่จะเดินไปต่อในเส้นทางของเขาได้เป็นเล็กๆน้อยๆคุณก็มีความภาคภูมิใจแล้วนะคะโอเคเอาเป็นว่าไหนเป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะทุกคนโอเคค่ะหน่อยไปแล้วค่ะบ๊ายบาย